จ้า
ต้นไม้ใหญ่มันหนาอยู่คันมัน
พอดีคำมอดโทรมาเนาะจ้ะเนาะ
มันล่มมัน
ได้เห็นกันพอดี
ถ้าว่า
เพิ่นรู้จักกันจ้า
ถ้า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 มันหนาขนาดเนี้ยเขาจะมีหมองจอดรถ
ต้นบารมีน่ะปลูกปลูกปลูกใกล้บ้านมันใหญ่ขึ้นคักนี่
มีมี พี่ พี่มอดพี่มอดแล้วกะ
แม่นบ่
รากมันช้อนกับพื้นเราเลยเดะ
ระยะต้นไม้ไว้แล้วสี่เมตรสี่
มันบอก
ต้องปลูกห่างๆจากหน่อย
เมตรรถเขารวมเลย
ที่บ้านที่ตัดออก
ไว้เลย เขาจะ
ต้นบารมีน่ะ
ไม่บารมี บ่จัดเลยอยากได้ห้ามัน
อย่าไปหักมัน
รากมันช้อนเข้ามาในนี่เลยเดะ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอาเป็นหยังครั้งนี้เดี๋ยวดูแลบ่เป็นหยัง
นี่ อย่าไปหักมันสิ เขาสิดูแลไหนบ่ให้หักมัน เนี่ยเอา
มันจะไปน้ำพื้นดินนะ
ตัดหยัง
มาหาปลาให้กินแน่ บ่มีคนหาปลาให้กินเลย
โอ้ยมันบ่ตกดอกนี่นะมันแรง มันตกแค่เดียวมันตกค่อยไปปล่อย
แลงจั่งใดสิได้กินข้าวติพี่พ่อใหญ่ มันตกลงมาแล้วน่ะข้าวกำลังสิซอด
เออเอาแค่นั้นละ
อือ มอดโทรมาเห็นกันแล้วพี่น้อง อือ ฟังแต่เสียง
เอาแค่นั้นละแค่นั้นละสัญญาณเน็ตเผลอบ่ดีแค่นั้นละ
บ่ยากดอกจ้าบ่ยากดอกจ้า
สัญญาณเตอบ่ดี เติมเน็ตให้แน่นี่
เนี่ย
พอขึ้นเลยแล้วมันหลายมันบ่ชัดเน็ตบ่ดี
โทรมาพอดี
เห็นบ่เนี่ยขัดขัดของของนี่น่ะ
โทรมามาสบกันพอดีพี่น้อง
ว่าสัญญาณบ่ดี
ได้เว้ากันแล้ว
โอ้กันเด็กน้องออกมาจะเศร้าแล้ว
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่คำมอส จะเฝ้าไปจะเฝ้าไป เอ้คำมอดโทรมาหาน้องเตยพอดีพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นได้เห็นพี่สาวคนนี้พอดีเนาะจ้า
เสียโต้งเสียโต้งแล้วนอนห้องแอร์เซ้ยหมดแล้วแล้วก็สนใจเราเสียโต้งอ่ะนะ
แล้วพักผ่อนกัน
ก่อน เมื่อวานเขารู้ว่ามารักมาได้ด้วย ก็ได้บอกเราต้องมา
เติมเน็ตมาเติมเน็ตมาขอบคุณค่ะล่วงหน้า
บุ้ยคือสิได้ค่าเน็ตเนาะ
โอ้โอนค่าเน็ตค่าเน็ตมาเดี๋ยวไปเติมเอาก็ได้ดอกโอนมา บอกแล้ว
พ่ออุ่น
นี่นี่เรื่องของตัวกัน
ที่นี่ไปธุระต่อ
อ่าตุละ
จ้ะ
อ๋อ
โทรหลายรอบแล้ว ผ่านมาอย่า
อ๋อ
เอาเอาเราตื่นแล้วติ
มากินกาแฟ
แม่นค่ะ
คือว่าเรานอนอยู่สิเดี๋ยวว่าไง
เอ้ย
เนาะเออดีใจเด้มาส่ำนี้ก็ดีใจแล้วล่ะจ้า
อ๋ออ๋อโอเคโอเคเดี๋ยว
มาส่ำนี้ก็พากัน
จ้า
เดี๋ยวมาหา
ดีใจ
ดีบ่แห้งเดี๋ยวมาหา
ใหม่ค่ะ
จ้ามาหาไหมขอบคุณค่ะที่
ใหม่ เมื่อ
เมื่อใดจะ
แวะมา
สวัสดีค่ะ
เมื่อใดจะมีรถติดที่
จ้า
จ้า
ดี
เตย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เดี๋ยว เมื่อใดจะเฮ็ดกันบ่เฮ็ดกาแฟ
อ่า
จ้า
หรอกเฮ็ดแล้วเอาไปตากปากก็ได้ดอกกาแฟที่ซื้อเลย
เอาไปเฮ็ดอันนั้นร้านนั้นหนังทิพย์ก็ได้
ไปเฮ็ดที่ร้านที่เลย
เอออันเพื่อนกันน่ะ
ต้องโทรหาเด้ เดี๋ยวมันจะบ่ตกกันต้องโทรหาเด้ต้องว่างตรงกันเด้
อ๋อ ส่งแขกกันพี่น้องส่งแขก
จ้า
เนาะมาได้คราวหนึ่งดีใจมาได้ซ้ำใดดี ดีเบิดเนาะจ้า
บ่ได้กินกาแฟซ้ำ
ไปมาชิมมือไหม
จ้าขอบคุณหลาย
มือ
ๆ ที่แวะมาหา
ของมันนะ
หาน้องหานุ่ง
จ้า
บ่ลืมกันบ่ถิ่มกันพี่น้องเอ้ยเคยอยู่น้ำกัน
มากินกาแฟค่ะ
จ้าเคยอยู่น้ำกันกับน้องเตยจ้า
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
มาส่งจ้ามาส่งมาส่ง
ว่าแม่ ว่าแม่สิซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเว้ยจะได้ซื้อรถแบบนี้มาขี่
เนาะโอ้ยเนาะ
ที่ว่าให้ฟังเตย
มากหลายคันเนี่ย
ที่ซื้อหาศูนย์
มากหลายรุ่นเนี่ยแต่บ่มีปัญญา
อืม
ซื้อหาศูนย์แล้วก็ซื้อสิบสอง
ซื้อ
แล้วก็ที่นี่วางเลขสามตัวเนาะซื้อสี่หกสอง มันไปออกอันหมุนนั่นสองครั้งนะเลข
อ๋อ
โอ้
ท้ายนะ
อืม
แต่บองสั้นได้ได้เบิดเลย
เฮ้ย นี่ล่ะคันถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งซื้อซื้อรุ่นนี้ละมากหลาย
นี่แล้วสังกับมีบีเอ็มได้ละมาเนี่ย เนี่ย
หลุมแม่มาหันแม่
ที่แล้วมากหลายตกหลุม
ตกหลุมปึ๊บนะพะนะ
ลงขนาด
พูดเลยไว้บี
มากหลายมากหลายรถคันเนี่ย
บีเอ็มย้ายหน่อยก็จอด
จ้าขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัย
จ้า ขอบคุณจ้า เดินทางปลอดภัยจ้า
เอาอย่างกินรถไปเนาะ
อืม ส่งแขกไอ้พี่น้อง จ้า
เขาเขาไม่ได้หนีเขา
เออถอยเอาดักไปบอกบอกเราไปบอกข้างหลังแน่ละ
นี่เราเห็นละ
เออเจ เดินทางปลอดภัยจ้าขอบคุณหลาย ๆ เด้อที่มาแวะเยี่ยมยามถามข่าว
เป็นเลย
น้องนุ่ง จ้า <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว โอ้ ดีใจหลายเพิ่นบ่ลืมบ่ถิ่มเนาะ เออเพิ่นมี เวลาเพิ่นก็มาเยี่ยมได้คราวหนึ่งเพิ่นก็มาพี่น้อง
นี่ละรถคันนี้ละพากันลุยอันลงพงลงพา
อืม ปาด
สองคน
โอ้ยนี่ตี
กับเตยสองคนนะลงทงลงทาไม่รถคันนี้ละ
ปะโต เนาะยายนุ้ยก็หัวแต่เห็นพี่น้อง
พากันไป
อ่า
เบิดไปฮอดอัน แล่นหาซื้ออะไรรถกับคันนี้ละกับ
เออเนาะ
พี่กับพี่สองคนกับพี่ปูสองคน
เออ
คุณผู้ชายคนกับท่านขับรถแมคโครนะ
เออตุ้ม
แล่นหาซื้อแล้วกินแล่
อืม
น
สองคนเป็นผู้ขับรถหาซื้อเนื้อกินมาให้ซุมผู้ชายขับไปครัว
เนี่ย เนี่ย
เออเอา
บริการ บริการ อยู่ตรงนั้นสิละ
เออ
แม่โคมเพิ่นกับไปเฮ็ดอันทางไว้เนาะขี่รถนี่ล่ะลุยน้ำให้น้าพี่น้อง
เออ <laughs> รถคันเนี่ย
แม่นคันนี้ล่ะ
โอ้นอกจากจังแม่นพาเพิ่นลุยคักลุยแหน่เนาะ
ลุยน้ำให้น้าเลยรถคันนั้น
จ้ะพี่น้องน้องเตยส่งแขกเรียบร้อยแล้ว
ขึ้นไล่แบบที่ไหนขึ้นไล่อยู่เลยขายของพี่น้องขึ้นไล่
เอาสิขายของสิบัดที่เนี่ยจ้า
แม่นจ้าขายของ
น้องเตยสิขึ้นไล่ขายของเลยพี่น้อง อาจ้า
เอาผมบ่ได้หวี
เออก็บ่ต้องหวีดอกสวยอยู่แล้วล่ะ
เอาหวีเอาซุปนี่ละเอาซุปนี่ละนะพี่น้องเนาะ
อ่า
ให้สวยแต่ยังไงก็พอละ
เอ้ย สวยจ้าสวยจนแดดออก เนาะพี่น้อง ขอบเอ้ยดีใจเนาะ
ดีใจว่าเราค่อยได้มีเวลาเพราะว่าเราแล่นเบิ่งรถแมคโคร
เมื่อ อืม เออ
แล่นซุอย่างเบิ่งลูกน้องเบิ่งหยังเบิดซุอย่าง
อ๋อ
โทรหาที่โทรจะโทรหากันบ่ค่อยได้พ้อกัน
โอ้เออเรารับผิดชอบหลายอย่างเนาะ
สามเดือนแล้ว
หน้าที่เราเก่งเป็นผู้หญิงที่เก่งเนี่ยพี่น้องรับผิดชอบหลายอย่างก็น้องเตยนี่แหละพี่น้อง เออ
อย่าย่องหลายเพิ่นยังว่าย่องกันอยู่
เออเพิ่นว่าน้องน้องกันอยู่
ย่องแต่กันเพิ่นว่า
เอออวยแต่กันติ
เออเพิ่นว่าเขาอวยแต่กันเนี่ย
เออก็เอาขี้ไล่แต่น้องเตยนี่แหละพี่น้องขี้ไล่หลายเนี่ยอีหยังก็ไปเฮ็ดน่ะ
เฮ็ดแต่ผมบ่ทันได้หวี ผมทันได้หวีอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> เออ เนาะจ้ะบัดนี้ก็สิขึ้นไล่ว่าซั่นว่าบัดเนี่ย
สิไล่ลงแล้วก็ค่อยสิได้ไปส่งเสริม
อืมส่งแขกแล้วก็เนาะเพิ่นนั่นเฮ็ดจั่งใดเนาะเพิ่นนั่นมาหาก็ต้องคุยนำซะก่อนแล้วเนาะ แขกผู้
ร้า
อืม
น
สำคัญทุกคนจ้าผู้ใดเข้ามาเนาะน้องเตย
เปิดร้าน
มี ดีใจนะแทนน้องเลยพี่น้องเห็นหนูก็ดีใจเด้เห็น ผู้เพิ่นเคยเห็น ช่วงที่ว่า ครอบครัวน้องเตยบ่มีหยังเพิ่นก็ให้ไปขับรถอ่ะแหมพอได้มาจุนเจือครอบครัวแหมช่วงนั้นแหม เนาะจ้ะเพิ่นก็ยังบ่ถิ่มบ่ปาเพิ่นก็ยังถามข่าวมีเวลาเพิ่นก็แวะมาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ดีใจนำน้องอยู่ ไปไสก็ยังมีคนเดือดตนอยู่เนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแน่จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ด้วยจ้าเด้อคิดฮอดคิดถึงทุกผู้ทุกคนจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินทองใส่หลายๆสวัสดีจ้า
เรื่องมันสิ มันสิอันนั้นอยู่บ่